And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้นะ ยังอยากรู้นะครับว่าใน PES ไม่ใช่ PES แต่ eFootball สองพันยี่สิบสอง คอนโซลณตอนนี้เนี่ยมีแพ็ค Featured Player มาให้เราเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับ PES Mobile นะครับผมไม่มี feature มาให้เปิดแล้วนะ รออัพเปลี่ยนภาคทีเดียวเลยนะครับผมมาลุ้นด้วยนะ มาลุ้นด้วยว่าจะเปิดแล้วฉากมันเป็นยังไงแล้วมี Featured Player ในแพ็คแรกของเอ่อสองพันยี่สิบสอง พี ซี Console เนี่ยมีใครบ้างนะครับ แล้วผมจะเปิดได้ใครนะครับ และที่สำคัญนะ อยากรู้เติมให้ดูเลยฮะ เดี๋ยวจะเติมเปิดให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้นะฮะ ไม่มี myClub Coin เลยนะครับ ไม่มีทองเลยนะ เออ Magic Moment Star เนี่ย Magic Moment Star อยู่ใน Legendary ด้วยนะ ผมกดเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวกด See All ให้ดูนะฮะ นี่มีใครบ้างครับน่าสนใจ ก็เป็นการเปิดเหมือนประมาณเปิดตามล่าไอคอนน่ะ เออ ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับ PES Mobile ปัจจุบันก็เหมือนเป็นการเปิดล่าไอคอนนะ ดูฮะ มันมีเอ่อแพ็คแรกเป็นเอ่อชาบี้นะครับผมกูตีนะ แล้วก็เป๊ปกวาเดียโอล่านะ อันนี้ก็เทียบเท่ากับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูนะ ขอเข้าไปดูนะครับเนี่ย Legendary Card นะครับผม แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะว่าเออเป็น Legendary Card ที่เป็น Gold เป็นอะไรไม่ได้บอกนะอืมมันจะมีข่าวลือเรื่องของการ์ด Gold อะไรด้วยนะครับ อันนี้เป็น Legendary นะครับ แล้วก็มีออร่าสีชมพูด้านหลังเห็นไหมชาบี้เนี่ยเออเนี่ยแล้วก็เป็นการ์ดอื่นจะเป็น standard card นะครับผมที่ปนๆมานะครับ นั่นหมายความว่าเราก็มีโอกาสได้การ์ดอื่นนะครับผมเปิดครั้งละ หนึ่งร้อย นะ นี่ถ้าเปิดได้ Legendary นะก็จะแบบเหมือนกับเปิดได้ไอคอนฉากชมพูอ่ะอืมประมาณนั้นนะครับผมห้าดาวมีสิบห้าใบนะครับห้าดาวมีสิบห้าคนนะครับ แต่ไม่ได้บอก rate นะ ไม่ได้บอก rate ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะ อันนี้อันนี้อาจจะต้องลงทุนเปิดนิดนึง ถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดให้ได้นะ เหมือนเป็นการเปิดตามล่า <laughs> Magic Moment Star นะครับผม อันนี้จะเป็น Featured Player นะครับผม New Gameplay Approach นะครับผมมี สิบ คนนะ มี สิบ คนนะ กดเข้าไปดูนะครับ มีบูโดเฟร์นันเดสขอดูนิดนึง เนี่ย card type นะครับผมจะชื่อว่า Feature เห็นไหม card type เป็น Feature นะ อันนี้คือ Featured Player นะ เปิดเนี่ยใช้ หนึ่งร้อย eFootball Coin นะครับผม หนึ่งร้อย eFootball Coin นะ มีบูโน่เฟร์นันเดสนะครับ โทมัสมุลเลอร์นะฮะ นี่ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลย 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 แล้วก็ฝั่ง J League นะครับ มีฝั่ง J League ด้วยนะสำหรับฝั่ง J League เนี่ยจะเป็นการ์ด Trending นะครับ นี่การ์ด Trending นะ แยกนะ Feature ก็ Feature นะครับ Trending ก็ Trending นะ แต่ผมว่าคนไทยก็ไม่น่าจะเปิดเท่าไหร่นะครับสำหรับ Trending ฝั่ง J League นะ มี J League หนึ่ง J League สอง ด้วยนะครับ แต่ที่น่าสนใจสำหรับผมในแพ็คนี้นะ ผมว่าไอ้แพ็คใหม่เนี่ยลิขสิทธิ์ใหม่นะครับผมอเมริกันลีกนะครับหรือว่า ฝั่งฟุตบอลเมเจอร์ลีกของอเมริกาครับผมมีลิขสิทธิ์แล้วนะครับผมสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแล้วก็มีนักเตะตัวที่แบบเราคิดว่าไม่น่าจะได้เห็นในเกมแล้วเนี่ยอย่างชิชาริโต้นะเจ้าถั่วน้อยนะครับมีด้วยนะชิชาริโต้นะครับอันนี้เป็นการ์ด trending เหมือนกันนะเป็นการ์ด trending เหมือนกันนะครับอเล็กซานเดอร์ปาโต้นี่ตำนานมิลาน <laughs> ตำนานมิลานนะตัวนี้ก็น่าลองฮะผมมีอยู่ห้าศูนย์สี่สอง มันมีระดับสองดาวเห็นไหมสองดาวอยู่หนึ่งใบ มันมีระดับสองดาวอยู่หนึ่งใบเห็นไหมด้านบนนะครับเนี่ยกดทรายได้เลยนะทุกคนนะ นี่ผมอยากได้ปาโต้ผมกดทรายได้เลยนะครับเพราะว่ามันใช้ nominating contract นะครับผมแบบระดับสองดาวนะครับนี่ผมมีอยู่หนึ่งชิ้นพอดีคือได้มาจากการล็อกอินนะครับอยากได้ก็กดทรายเลยนะฮะลองกดทรายเลยครับเฮ้ย ป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไป นี่ได้เลยครับได้เลยสวยงามแจ่มแมวแวววับนี่เอฟเฟกต์อเล็กซานเดอร์ปาโต้ นี่ตำนานเอซีมิลานครับ <laughs> เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ฮะเอฟเฟกต์มีแค่นี้เอฟเฟกต์มีแค่นี้ เรียบร้อยนะครับได้มาหนึ่งตัวนะฮะผมมีการ์ดตัวเดียวด้วยนะครับนี่ต้องต้องเลือกปาโต้นะครับผม ใจใจหนึ่งก็รักเจ้าถั่วน้อยนะ อ่าได้หนึ่งตัวนะครับมีแพ็คอะไรอีกฮะ Magic Moment Star ที่เป็นแบบ Legendary นะครับอันนี้ต้องใช้ทองเปิดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ feature นะอันนี้เป็น feature นะครับ feature ก็ใช้ทองเปิดนะครับผมครั้งละสามครั้งละหนึ่งร้อยนะครับครั้งละหนึ่งร้อยนะฮะเปิดได้สามครั้งนะครับผม eFootball Coin นะครับผมก็สามารถเติมได้แล้วนะครับ ราคาเป็นยังไงเดี๋ยวขอสำรวจราคานิดนึงนะ หนึ่งร้อยทองนะครับสามสิบห้าบาทนะห้าร้อยยี่สิบทองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ ทองนะครับสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะก็เหมือนกับใน mobile ป่ะราคาเท่ากันนะครับราคาเท่ากันเลยนะ อยากรู้นะครับก็เติมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับเอาอันนี้เลยนะ หนึ่งพันห้าสิบ ทองนะครับเติมให้ดูเลยสามร้อยสี่สิบเก้าบาท หนึ่งพันห้าสิบ ทองนะครับ ลงทุน อยากรู้ผมว่าหลายคนก็อยากรู้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดดูกันนะครับว่าจะได้แล้วก็ฉากเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะ เอ่อเราจะเปิด เราจะเปิดแบบ feature นะครับผม feature สามครั้งนะแล้วก็ลองเปิด Legendary Card ด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ Special Players List นะครับผมกดมาตรงนี้นะ เอ่อ Magic Moment Star มีสองอันนะครับก็มี feature นะครับกับ Legendary Card นะครับผมขอเปิดหัวด้วย Legendary Card แล้วกันนะครับผมก็มีชาบี้นะครับผมเป๊ปกวาดิโอล่าแล้วก็กูตีนะโคเซ่มาริอากูติเลสเอเนเดสหรือว่ากูตีนั่นเองนะครับผมไปหนึ่งร้อย แรกของ eFootball สองพันยี่สิบสอง ฉากไอคอนจะเป็นยังไงถ้าเปิดได้นะย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเปิดได้นะ <laughs> สามคนจากหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับไปหนึ่งร้อยแรกให้ผมหน่อยนะพี่น้อง เฮ้ยฉากมาแบบนี้ ท่านผู้ชมทั้งสนาม นี่มันอาฉาก Legendary หรือเปล่าหรือว่าการ์ดธรรมดา เออเออเออกี่ดาว อุ้ยสามดาวไม่ใช่แล้ว <laughs> สามดาวไม่ใช่แล้ว เฮ้ยผมว่าฉากมันจะเหมือนกันปะ ฉากมันจะเหมือนกันแน่เลยอ่ะ คือตอนเปิดอินสกี้ก็แบบนี้เลยนะ แล้วเราจะแยกยังไงว่ามันเป็น Legendary หรือว่าเป็นการ์ด standard อ่ะ เออ มันจะแยกไม่ได้นะ มันไม่มีแบบฉากชมพูหรือว่าฉากแบบสีทองหรืออะไรให้เราเห็นนะเนี่ย อันนี้คือตัวธรรมดานะครับ ตัว standard นะครับผม เกลือ <coughs> เกลือ เกลือครับหนึ่งร้อยแรกครับ เกลือ อ่ะ เดี๋ยวผมสลับนิดนึง ขอเปิด feature นะครับผม ขอเปิด feature อ่าสิบคนนี้นะครับ นี่สิบคนนี้นะครับ แน่นอนอยากได้ใครอยากได้บูโน่ ไฟร์นันเดสครับ พลังสูงสุดเลย พลังเริ่มต้นสูงสุดนะครับผมบูโน่ ไฟร์นันเดสนะครับผม มาจัดมาให้ผมก่อน ครั้งแรกครับผม feature เปิดได้สามครั้งเหมือน mobile เลยนะครับผม ไป หนึ่งร้อยแรก feature player ใน eFootball สองพันยี่สิบสอง ฉากเปิดตัวก็เหมือนกันแบบนี้นะฮะ เอ่อส่องไปที่ผู้ชมทั่วสนามแล้วก็มีแมงเม่าบิน <laughs> โอ้โห สี่ดาวเหรอ สี่ดาวเหรอ ดิมิทรีพาเยต <laughs> ดิมิทรีพาเยต โอ้ย ไปลีกเอิง มักเซย สี่ดาวครับ feature ตัวแรกที่เปิดได้ครับผม ดิมิทรีพาเยต โอ้ย feature นะครับ feature Magic Moment Star นะครับผมครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวเราสลับไปเปิดที่เอ่อ Legendary Card นะครับผมลุ้นชาบี้เป๊ปกวาดิโอล่าแล้วก็โคเซ่มาริอากูติเลสเอเนเดสหรือว่ากูตีนะครับผมหนึ่งร้อยที่สองของ Legendary Card นะครับผมไป ฉากมันเหมือนกันนะเราไปลุ้นที่นักเตะที่ยืนอยู่กลางสนามทีเดียวนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สนาม Stade de France <laughs> เป็นใครเอ่ย English League วะ เฮ้ยแต่ห้าดาวห้าดาวมันก็ไม่ใช่ Legendary โอ้โหสีฟ้าครับริยัตมาเลส แม่เจ้า <coughs> หนึ่งร้อยทองครับหนึ่งร้อยทองริยัตมาเลสถ้าเทียบกับ PES Mobile ก็ตัวนี้จะเป็นเอ่อ Base Player นะครับอันนี้จะเป็น Standard Card นะครับหรือ Base Player ใน Mobile นั่นเองนะครับผมก็คือไม่ได้ไอคอนนั่นแหละนะถ้าเปรียบเทียบกับ Mobile นะครับครั้งที่สองยังไม่ได้ไอคอนนะครับ อ่ะริยัตมาเลสไปนะครับแล้วก็ผมขอดูนิดนึงผมขอดูนิดนึงนะครับ เฮ้ยแต่ว่า ทุกคนครับ เฮ้ยมันเป็นแบบนี้ว่ะ มันเป็นการันตีเว้ย การันตีคืออะไรรู้ป่ะมันเหมือน box draw มันเหมือน box draw เหมือนเหมือนแพ็คตำนานของ ของที่เราเปิดใน ใน mobile ที่เวลาเราเปิดไปเรื่อยๆอ่ะมันจะลดจำนวนลดจำนวนไปเรื่อยๆเห็นไหม ริยัตมาเลสนะครับออกไปแล้วเนี่ยมันสีเทามันสีเทาไปแล้วนะครับแล้วก็จำนวนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดทับหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นหมายความว่านะครับมันไม่เหมือนกับการเปิดไอคอนใน PES Mobile แล้วนะคือเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยจำนวนจะลดลงไปเรื่อยถ้าเกิดคุณเหมาแพ็คอะยังไงคุณก็ได้ Legendary Card ที่ต้องการแน่นอนว่ะ เฮ้ยแบบนี้มันดีนะมันดีขึ้นนะ โดนด่าเยอะมันดีขึ้นนะมันคอนเซ็ปต์มันเหมือน Box Draw เลยนะครับ เหมือน Box Draw เลยนะเฮ้ยดีว่ะแบบนี้ดีว่ะโอเคผมชอบเลยครับแบบนี้ คือถ้าเกิดว่าเหมาแพ็คเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบตัวถ้าเกิดดวงซวยสุดๆนะหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะเติมศูนย์ไปสองตัวนะครับผมก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทอง หนึ่งหมื่นห้าพัน ทองคุณการันตีได้ Legendary แบบแบบมีฉากออร่าสีชมพูอ่ะสามตัวสามตัวในแพ็คนะครับผมมันก็ยังดีนะมันก็ยังดีกว่าแบบว่าแบบเปิดไปเรื่อยๆในเหมือนเหมือนใน mobile อ่ะ เออ เออผมก็เคยเปิดแบบดวงซวย แปดพัน เก้าพัน ทองไม่มีชมพูเลยก็มีนะครับเฮ้ยดีนะแบบนี้ดีเว้ยโอกาสที่จะได้แล้วก็ได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมขอเปิด feature อีกสักหนึ่งตัวนะ ขอเปิด feature อีกสักหนึ่งตัวนะครับผมขอบรูโน่ เฟร์นันเดสมา บรูโน่ เฟร์นันเดส ฉากมันผมกำลังหาความแตกต่างอยู่นะครับว่า เออถ้า feature มันไม่น่าจะมีความแตกต่างนะแต่ถ้าเป็น Legendary เนี่ยจะเป็นไงไปเป็นลาเป็นลีก้านะ ไปลีกเยอรมันเหรอ ลีกเยอรมันเหรอ มันขึ้นว่าลีก้านะครับอ๋อลีก้าสเปน <laughs> ลีก้าสเปนไม่ใช่ลาลีก้าเฟงกี้เดยอง เฟงกี้เดยองครับมาจัดมาไม่ซ้ำก็ดีแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูด้วยนะว่ามันมีโอกาสซ้ำหรือเปล่า สำหรับ feature มีโอกาสซ้ำหรือเปล่านะครับได้ตัวที่สองนะครับเฟงกี้เดยองนะครับกด ซี อ ตรงนี้ เฮ้ย หุยมันเจ๋งว่ะ ไม่มีโอกาสซ้ำครับทุกคน เห็นไหมผมเปิดได้พาเยสกับเอ่อเฟงกี้เดยองไปแล้วนะครับผมนั่นหมายความว่ามันไม่มีโอกาสเปิดซ้ำ เจ๋งมันเหมือน box draw เลย เฮ้ยนี่เปิด feature นะ feature ก็ไม่มีโอกาสซ้ำนะครับผมแล้วก็เอ่อ Legendary Card นะครับผมก็เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้มันคล้ายๆการันตีเลยนะฮะสุดยอด โคตรสุดยอดว่ะ เจ๋ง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 อ่ะเดี๋ยวผมเหลือทองอีกหกร้อยห้าสิบนะหกร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราเปิดเอ่อ Legendary Card อีกนะครับผมดูซิว่าผมจะได้ Legendary สามคนนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรากด reset ได้นะสมัยก่อนที่ตอน PES สองพันสิบเก้ามันมี reset มันมีบอลวิ่งใช่ป่ะถ้าเกิดคุณไปกด reset นะครับ มันจะน่ามันน่าจะเป็นแบบ reset แพ็คเลยอ่ะอืม reset แพ็คเลยอ่ะจากหนึ่งร้อยสี่สิบแปดทับหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะเหมือนเริ่มใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกด reset นะครับผมอย่าไปกด reset นะคำเตือนไป ครั้งที่สามครับ ฉากมันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้เราสังเกตความแตกต่าง ถ้าเกิดว่าผมได้ Legendary เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันเหมือนกันนะ โอ้โห มันเป็นการ์ดแบบลีกวันแบบนี้นะ สามดาวนะครับ ก็เกลือฮะ ก็เกลือ อืม มันจะมีรูป มันจะมีรูปโลโก้ของลีกนะ หรือโลโก้ของลีกนะ ว่าจะไปลีกไหนลีกไหนนะครับผม ก่อนที่จะเห็นฉากนักเตะอยู่กลางสนามนะครับ เกลืออีกหนึ่งครั้งครับผม จัสตินไคเวิร์ดนะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้ไอ ไม่ได้ตำนานก็ได้ลูกชายของตำนานครับ ลูกชายของแพทริกไคเวิร์ดนะ จัสตินไคเวิร์ดนะครับ ไม่ใช่จัสตินทิมเบอร์เลกหรือว่าไม่ใช่ เอ่อ จัสตินทิมเบอร์เลก เอ้ย ใครนะ จัสตินบีเบอร์ <laughs> อะไร อารมณ์ดี อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด feature อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ เราจะไม่มีโอกาสได้ซ้ำนะครับ นี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็ดีอ่ะ มันดีอ่ะ เออ ขอบูโน่หน่อยตัวสุดท้าย บูโน่ ฟาร์นันเดสหน่อยครับ มา โรโรโร นี่ร้องเพลงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะ ซีโซ ใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ร้องเองแล้วกัน ห้าดาว บูโน่ เมื่อกี้ลืมดูลีก โอ้โห โทมัสมุลเลอร์ว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน เริ่มต้นแรกๆนะครับ ผมก็ใช้ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปแบบคาดหวังอะไรมาก ใช้ไปก่อนครับ โทมัส มุลเลอร์ โทมัส มุลเลอร์ โทมัส มุลเลอร์ ลีกลาลิเอ่อ ลีก ลาลิก้า ไอลีก บุนเดสลีกาเยอรมันน่ะ เออ ตอนนั้นบอกลาลิก้า ลาลิก้าเยอรมันบ้าป่ะ บุนเดสลีกา ลาลิ เอ่อ เยอรมันนะครับผม เวลาแบบยิงเข้าอ่ะก็จะแบบว่า โทมัส เอ่อ โค้ชสนาม เวลาสมมุติว่า โทมัส มุลเลอร์เขายิงได้ใช่ป่ะ โค้ชสนามเขาจะพูดว่า โทมัส แล้วผู้ชมอ่ะ ผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นสนามเหย้าของบาเยิร์นนะ ก็จะบอกว่า มุลเลอร์ เติมเต็มสนาม พูด พูดในสนามพร้อมๆกันแบบเสียงกึกก้องมันแบบ อื้อหือ ใจสั่นเลยได้ยินแบบว่า โอ้โห โคตรประทับใจนะ โทมัส มุลเลอร์ โทมัส มุลเลอร์ อะไรเงี้ยนะ เออ ถ้าเกิดใครดูแบบถ่ายทอดสดแบบปิดเสียงภาคภาษาไทยนะ อืม มันจะแบบได้อารมณ์สุดๆนะทุกคนนะ ได้ ได้ยินเสียง stadium สุดๆนะ เอาเปิดครบแล้วนะครับ feature player เปิดได้แค่สามครั้งนะครับ ผมเปิดเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ผมเหลืออีก สี่ร้อยห้าสิบ ทองนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะว่าจะได้อีกหรือเปล่านะ จะได้หรือเปล่านะฮะ จะได้ Legendary Card หรือเปล่านะครับ แต่อย่างน้อยๆนะ มันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย นะ โอเคนะ ไป ขอให้ได้สักครั้งนะ คนดูจะได้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ Legendary Card นะ ทีโบลีโลโบ โอ้โห ลีก้าอีกแล้วอ่ะ สเปน โอ้โห สามดาวอีกแล้วอ่ะ โอ้ย หัวโล้นมาเลย ไม่ใช่อีริกเทนฮากนะ ประตูฮะ ประตูสามดาวครับ ดิมิโทวิช เนี่ยสังเกตนะครับผมมันจะมีเอ่อ contract สามร้อยหกสิบสี่วันนะสามร้อยหกสิบสี่วันตรงนี้นะครับผมไอการต่อสัญญาสำคัญนะครับแต่สามร้อยหกสิบสี่วันคุณก็เล่นไปเถอะปีนึงอะ ปีนึงคุณเล่นไปเถอะปีนึงนะเดี๋ยวก็อัปเดตภาคใหม่นะครับผมเป็น eFootball สองพันยี่สิบสามอะไรก็ว่ากันอีกทีนึงนะเออมีสัญญาปีนึงอะคุณเล่นไปเถอะครับเออ อ่ะไปครับเหลืออีก กี่ร้อยวะ เหลืออีกสามร้อยนะครับเหลืออีกสามร้อยนะฮะเหลืออีกสามครั้งนะครับ กดข้างในได้ปะ กดข้างในกดข้างในข้างในข้างในไม่มีให้กดครับข้างในไม่มีให้กดข้างในมีแค่ให้ดูนะฮะว่าเหลือใครบ้าง ข้างในมีให้ดูนะครับว่าเหลือใครบ้างแค่นั้นนะครับผมขอ Legendary สักครั้งหนึ่งนะครับชมพูมาเออไม่ใช่สิ มันยังไม่มีความแตกต่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูที่โลโก้ดูที่โลโก้นะ ตรงนี้แหละวินาทีนี้แหละ ฮึบ ปึ๊บลิก้าอีกแล้วเอสปัญญาสี่ดาว โอ้ย ประตูอีกแล้วเหรอ โอ้คือคือต้องบอกว่า Standard Card นะครับผมเราเราใช้ จี พี ไปซื้อได้นะตอนนี้เนี่ยผม login ได้ก็หลายแสนอยู่นะ ผมว่ามันก็ไม่ได้หายากนะสำหรับ จี พี นะครับ อือหืออเล็กซ์เลมิโลครับ เหลืออีกกี่ร้อยเนี่ย เหลืออีกสองร้อยครับอีกสองครั้งเท่านั้นนะครับทำไมสวรรค์ไม่มีตาให้ผมเลยขอ Legendary Card หน่อย มาไป ซีโร่ซีโร่ ไปยังไง เนี่ยลุ้นลุ้นลุ้นตรงฉากโลโก้นะครับแวบ โอ้เอสปัญญา โอ้อะไรวะ ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ โอ้ยแต่อย่างน้อยๆอ่ะมันคือมันลดลงไปเรื่อยเหมือน box draw นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเหลือร้อยเดียวแล้วตอนนี้ ผมเหลือร้อยเดียวแล้วครับผม โอ้แม่เจ้า เหลือร้อยสุดท้ายครับทุกคน เหลือร้อยสุดท้ายนะ โอ้จะได้เห็นไหมเนี่ยจะได้เห็นไหมเนี่ย นี่ฮะเนี่ยที่ได้ไปแล้วนะครับมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะมา หนึ่งร้อยสุดท้าย ไป หนึ่งร้อยสุดท้ายปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่ Legendary Card ของผม ฮึบฮึบฮึบ ลุ้นที่โลโก้อย่างเดียวตัวเนี้ย ไม่เอาลาลิก้าแล้วนะ English League โอ้โหแต่ห้าดาว เออถ้าแบบนี้ standard ครับถ้าแบบนี้ standard นะครับแมนซิตี้อีกแล้วเหรอ เบเดโดซินวา โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นการเติมให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าเปิดแพ็คนะครับ ในบรรยากาศเปิดแพ็คนะ ใน eFootball สองพันยี่สิบสอง จะเป็นแบบนี้นะ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ใน mobile ก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละนะ ใน mobile ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เงื่อนไขการเปิดแพ็คก็จะประมาณนี้นะครับผม คือการเปิดตามล่าไอคอนเก่าหรือว่าการ์ดใหม่นะฮะ Legendary Card เนี่ย ก็จะเป็นแบบ Box Draw หรือว่าการันตีนะ คือมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะ ลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเติมแบบเปิดสูงสุดเลยนะ หมดแพ็คเหมาแพ็คก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทองนะครับผม แต่ไม่น่าจะมีใครดวงซวยขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเนี่ย ก็ยังดีกว่าแบบว่าแบบเดิมนะที่แบบว่าเปิดไปเรื่อยๆแบบไม่รู้จุดหมายปลายทางนะ เปิดเป็นล้านทองก็หมดก็ได้นะ แต่แบบนี้มันดีแบบนี้มันดีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเปิดไม่ได้นะ อ่ะไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเล่น ตอนนี้นะครับผมใครมาเล่น eFootball สองพันยี่สิบสอง Console นะครับผมก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ ดีไม่ดีผมอาจจะใช้ ไอ ดี นี้นะ แพ็คนี้นะครับผมนักเตะที่เปิดได้นี้นะครับผม stream เล่นกันนะ ดูนี่ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงรอเอ่อ PES สองพันยี่สิบสอง เอ้ยไม่ใช่สิ eFootball สองพันยี่สิบสอง Mobile Update นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมให้กับความพยายามที่แบบลงทุนเติมดูแบบนี้ด้วยนะครับผมและเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เสียดาย ไม่ตัวหนึ่งเนาะ